ทำไมตัดทรงเดียวกันบางคนเหมือนกะลาครอบ บางคนเหมือนเพิ่งออกจากร้านตัดผม ซึ่งคำตอบอยู่ที่สภาพเส้นผมและทรงที่คุณเลือกตัดปัญหาของคนผมตรงคือผมไม่มีน้ำหนักไร้ทิศทางจัดทรงยาก ดังนั้นมีอยู่ สอง ทรงที่จะทำให้ผมดูไม่เหมือนกะลาทรงแรกคือ spiky ถึงแม้จะเป็นทรงที่ดูเซ็ตเยอะนะครับแต่ไม่ได้เหนียวทั้งหัวแน่นอน เพราะด้วยความสั้นทำให้เราไม่ต้องใส่ผลิตภัณฑ์เยอะ อย่างที่ สอง คือช่างซอยเนื้อผมเราออกไปเยอะนะครับเพื่อเซตและให้เกิด texture และ volume นั่นเองทำให้ดูเบาสบายมีความหนามๆตั้งๆนะครับบอกลาเรื่องกะลาไปได้เลย ทรงที่สองนะครับทรง drop cut เหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจเซตสุดๆ เพราะเราเปิดแค่ด้านหน้าตรงกลางแล้วดึงปลายผมซ้ายขวาลงมาปิด นอกจากนี้จุดเด่นของ drop cut นะครับยังเป็นการไล่ด้านหลังนะครับให้สูงและทำให้หัวดูทุยขึ้นอีกด้วยสำหรับคนที่หัวแบนก็เหมาะมาก ทั้งสองทรงนี้เป็นทรงที่เหมาะคนผมตรงโดยเฉพาะเลยนะครับโดยเฉพาะคนผมดีดชี้ก็สามารถตัดได้ ส่วนใครไม่ชอบการใช้แว็กซ์หรือใช้ clay จริงๆรับทรงระยะปานกลางถึงยาวมากอย่าง wolf cut comma two block แสกกลางแสกข้าง การใช้ไดร์เป่าควบคู่กับ styling base นะครับช่วยทำให้ผมมี volume และเซตได้ง่ายขึ้น เพราะถึงแม้เราจะเลือกเปลี่ยนสภาพเส้นผมไม่ได้แต่เราสามารถเลือกทรงได้ และถ้าอยากให้ผมดูดีมี volume ผมไม่ลีบแบนอยู่ทรงทั้งวันเราควรจะเลือกผลิตภัณฑ์ให้เหมาะกับเส้นผมของเรานั่นเองครับ